ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐ เผยเป็นแฟนเพลงของ BTS และ BLACKPINK กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนเป็นแฟนเพลง K-POP นักการเมืองวัย 78 ปี เปิดเผยระหว่างการประชุมทำเนียบขาวกับประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ ว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของเพลงยอดนิยมของเกาหลี ซึ่งมีศิลปินได้แก่ BTS และ BLACKPINK แฟนเพลงของ K-POP จัดอยู่ในระดับสากลแล้ว สื่ออวยผลงานล่าสุดของ BTS ว่า ในขณะเดียวกัน BTS เพิ่งทำลายสถิติของตัวเองสำหรับการดู YouTube มากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรก ของการเปิดตัวด้วยซิงเกิลใหม่ภาษาอังกฤษ Butter ด้วยยอดวิว 113 ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังครองอันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes ของสหรัฐอเมริกา ภายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมงหลังจากเปิดตัว เรียกเพลงนี้ว่าเพลงหน้าร้อน โดย RM บอกกับ Billboard ว่า ในขณะที่ Dynamite เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน คล้ายกับดิสโก้ป๊อปที่เราพยายามให้ความหวังกับผู้ฟังทั่วโลก ท่ามกลางการแพร่หลายระบาด Butter รู้ไหมมันเปรียบเสมือนฤดูร้อน มันเหมือนกับการเพิ่มรสชาติมากๆ นอกจากนี้ยังเป็น track dance pop ที่สดใหม่และมีจังหวะมากขึ้น ความรู้สึกเชิงบวกและพลังแหละ นั่นคือสิ่งที่ Butter ได้สื่อสารออกมา ไปดูกันด้านฟังความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ก็มีแต่2วงนี้แหละที่ตีอเมริกาได้อย่างจริงจัง เคยเห็นมาว่าคนที่เลือกโจไบเดนเป็นอาร์มี่เยอะด้วย นึกถึงตอนบิงอินเตอร์ตัดคลิปไบเดนกินไอติมกับเพลงน้องติม แล้วไวรัลในทวิตเตอร์มาก ตอนนั้นอยู่ในช่วงเลือกตั้งอยู่เลย ป๋าแกก็บิงเลิศเหมือนกันเด้อ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ไม่รู้หรอกว่าตาโจพูดจริงไหม แต่การที่เขาออกมาพูดถึง นั่นหมายความว่าความโด่งดังมีพลังพอที่จะส่งไปถึงแล้ว บิงอย่างเราดีใจมาก และขอแสดงความยินดีกับอาร์มี่ด้วย อีกความเห็นต่อไปนะครับผม ไบเดนจะเป็นแฟนเพลงจริงๆหรือไม่ก็ไม่รู้หรอก แต่การที่ถูกคนสำคัญในประเทศมหาอำนาจกล่าวถึง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ สำหรับบิงอย่างเราก็อาจจะตื่นเต้นมากๆหน่อย เหมือนตอนที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้พูดถึงนั่นแหละ เนื่องจากช่วงท้ายกระทู้มีกล่าวถึงสื่อที่ชื่นชมเพลง Butter ของ BTS ด้วย ในฐานะด้อมคู่ขนาน ฮ่าขอแสดงความยินดีกับอาร์มี่ด้วย พลังของอาร์มี่เนี่ยเราขอชื่นชมจากใจจริง ต่อให้เราไม่ใช่ด้อมคุณ แต่ก็เห็นกระทู้ข่าวสถิติใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ และยังนึกถึงอยู่เสมอทุกครั้งที่เห็นข่าวสถิติใหม่ๆ ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะมีศิลปินดังระดับ BTS ได้อีก อยากรู้เหมือนกันว่า BTS จะไปสุดที่ไหน อยากรู้ของ BLACKPINK ด้วยเช่นกัน เพราะปกติเรามักจะเห็นศิลปินที่ดังระดับโลกมาจากทางฝั่งตะวันตก ณ เวลานี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เรามีศิลปินจากฝั่งตะวันออกที่ดังระดับโลกได้น่าภูมิใจมาก อย่างไรก็ตามณเวลานี้บิงอย่างเราก็รอเพลงสาวๆ BLACKPINK เหงือกแห้งวนไป ฮ่า อีกความเห็นต่อไปนะครับผม หมดยุคของสองวงนี้ไม่รู้ว่าอนาคตของ K-POP บนเวทีโลกจะเป็นยังไงต่อเหมือนกันนะเนี่ย จากประสบการณ์คนไม่ค่อยได้ติดตาม K-POP มากเท่าไหร่นัก ถ้าให้เทียบช่วงที่ตำนานหลายๆวงของค่าย Big T Active น้อยลง รู้สึกว่า K-POP ช่วงนั้นเงียบลงไปหลายปีเลยมั้ง ส่วนตัวคิดว่าน่าจะตายไปแล้วด้วยซ้ำ จนมาถึงยุคของสองวงนี้แหละ ที่กลายเป็นว่า K-POP ลุกลามไปไวกว่าเดิมหลายเท่าตัวมาก ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ